สวัสดีครับสวัสดีช่วงวันหยุดนะครับช่วงสายๆของวันนี้นะครับผมจะมา ทดสอบนะครับเช็คสัญญาณนะครับ ระยะบินไกลนะครับของโดรน DJI mini 3 นะครับเราจะทดสอบเส้นทางนะครับเส้นทางการบินนะแต่ละไฟล์นะ ว่ามีสัญญาณรบกวนหรือไม่นะ ว่าจะไปได้กี่เมตรนะครับว่าจะไกลแค่ไหนในส่วนของการบินเพื่อนๆอย่าไปจำกัดนะครับจำกัด ว่าต้องไปให้ไกลเท่านั้นเท่านี้นะครับ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะนำโดรนนะครับขึ้นไปเลยนะครับ Start Motor
Take off.
ระหว่างนี้ผมจะทำการ record หน้าจอไปในตัวนะครับ จะใช้คลื่นความถี่ 5.8 manual นะครับ โอเคจะทดสอบความสูงอยู่ที่ไม่เกิน 90 เมตรนะครับเพื่อนๆโอเคยกตัว
The home point has been updated. Please check it on the map.
เดี๋ยวจะทดสอบความเร็วอยู่ที่ โหมด normal นะครับ นี่นะครับจะยกตัวขึ้นไปอยู่ที่ ประมาณ 90 เมตรนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไต่ระดับความสูงนะครับไต่ระดับความสูงขึ้นไปนะครับค่อยๆไต่ระดับความสูงขึ้นไปนะ โอเค เดี๋ยวจะปรับไปที่โหมด normal นะ โอเค เดี๋ยวจะไปกันเลยนะครับ โอเค นี่นะครับเดี๋ยวเราจะ ทดสอบไปเรื่อยๆนะฮะจะ ไต่ระดับความสูงนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบดันไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเราจะ ดันไปข้างหน้าเรื่อยๆนะตอนนี้เดินทางไปที่500กว่าเมตรแล้วนะครับ นี่นะครับ เลี้ยวนิดนึงนะครับ โอเค นี่นะครับ แผนกล้องลงนิดนึง เลี้ยวนะครับโอเค เพิ่มความสูงขึ้นไปนะครับ นี่นะครับเพิ่มความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถือโอกาสชมวิวทิวทัศน์ไปในตัวนะครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวจะเพิ่มความสูงขึ้นไปที่89 เมตรนะครับ ชมวิวทิวทัศน์นะครับ นี่นะครับ เลี้ยวนิดนึงครับ ตอนนี้เดินทางไปที่1กิโลเมตรแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตอนนี้เดินทางไปที่1กิโลเมตรแล้ว ทดสอบ สัญญาณไปในตัวนะครับเพื่อนๆ อย่าจำกัดความไกลนะครับอย่าให้มีข้อ จำกัดว่าต้องบินได้ไกลเท่านั้นเท่านี้นะครับ เราจะทดสอบ ไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของ การบินแต่ละไฟล์นะครับ นี่นะครับ ถือโอกาสชมวิวทิวทัศน์ไปในตัวนะครับ ตอนนี้เดินทางไปที่1กิโลครึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ <coughs> ตอนนี้เดินทางไปที่1กิโลครึ่งแล้วนะครับ 1,600 เมตรแล้วนะครับเพื่อนๆยังไปได้เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ขณะที่ถ่ายทำนี้ลม ด้านบนนะครับและด้านล่างนะแรงสุดๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตอนนี้เดินทางไปที่ 1,800 เมตรแล้วนะครับเพื่อนๆ เกือบ2กิโลแล้วนะครับ โอเค ขณะที่ถ่ายทำนี้ก็จะมี ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ้างนะครับโอเคตอนนี้เดินทางไปที่2กิโลเมตรแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ถือโอกาสเก็บภาพ บริเวณที่ขอบอ่าง มาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ โอเค จะทดสอบสไลด์ด้านขวานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สัญญาณรบกวนนะครับเพื่อนๆสัญญาณ ขาดหายนิดนึงนะครับ โอเค นี่นะครับ ทดสอบหมุนนะครับ ทดสอบหมุนนิดนึง ถือโอกาสชมวิวทิวทัศน์นะครับช่วงสายๆของวันหยุดนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แผนกล้องขึ้นนิดนึงนะครับ โอเคทดสอบระบบซูมนะครับ นี่นะครับทดสอบปรับไปที่ แนวตั้งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสายท่องเที่ยวนะครับสายรีวิวนะครับไม่ควรพลาดนะครับในส่วนของ โหมดนะครับ โหมดถ่ายภาพถ่ายคลิปแนวตั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวจะ ทดสอบนะครับเพื่อนๆ จะทดสอบระบบเรียกกลับบ้านนะครับโอเค back to home นะ
Go home.
เนื่องจากขณะที่ถ่ายทำลมแรงสุดๆนะ โอเคตอนนี้โดรนรับคำสั่งแล้วนะครับกำลัง return กลับบ้านนะครับกับความไกลที่2กิโลเมตรได้หน่อยนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะ กลับบ้านมาอย่างปลอดภัยหรือไม่นะโอเค ตอนนี้ค่อยๆ return กลับมานะครับกับความไกลที่2กิโลเมตรหน่อยๆตอนนี้เหลือความไกลนะครับจะถึงจุด Take off ขึ้นอยู่ที่1กิโลกับอีก900เมตรนะครับ นี่นะครับ ถือโอกาสชมวิวทิวทัศน์ไปในตัวนะครับเพื่อนๆในช่วงสายๆของวันหยุดนะครับ นี่นะครับค่อยๆ return กลับมานะครับ ตั้งค่า return ไว้90เมตรนะครับ ไม่ให้เกินนะครับ แต่ในขณะที่ return นะมีลมนะมีลม กันโชกนะครับ ลมหมุนนะครับก็ จะพาให้โดรนนะครับยกตัวขึ้นไป จาก90เป็น91เมตรได้นะครับโอเคตอนนี้ผมลดระดับลงมาให้เหลืออยู่88เมตรนะครับ โอเคตอนนี้ เดินทางกลับมาอยู่ที่ เหลือความไกลอยู่ประมาณ 1,200 เมตรนะครับจะถึงจุด Take off ขึ้นนะครับ นี่นะครับ ไกลเข้ามาแล้วนะครับ แพนกล้องนะครับ หมุนนะครับ หมุน เก็บภาพบริเวณที่ return กลับนะครับ นี่นะครับ เก็บภาพบริเวณโดยรอบนะ ขณะที่ return กลับนะครับ นี่นะครับ เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะ ดูวิวขณะที่ return กลับด้วยนะครับ นี่นะครับ เหลือความไกลจะถึงจุด take off อยู่ประมาณ600 เมตรนะครับ ขณะที่ถ่ายทำนี้ก็จะมีเสียงดังรบกวนบ้างนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากนะบริเวณรอบข้างนะมี การซ่อมแซมนะบำรุงนะ ในส่วนของ ยานพาหนะนะครับ ตอนนี้เหลือความไกลอีก300 เมตรนะครับจะถึงจุด take off นะครับ โอเค อีก250 เมตรนะครับจะถึงจุด take off นะครับมาดูกันนะครับ ตอนที่ลงจอดนะครับว่าจะลงจอดตรงจุดหรือไม่นะ ในกรณีที่มีลมแรงมากๆนะพัดผ่านนะอีก100 เมตรครับจะถึงจุด take off นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับ โอเค ตอนนี้ถึง จุด take off เรียบร้อยนะ นี่นะครับ
Landing.
กำลัง landing ลงมานะครับเพื่อนๆ ถึงบ้านถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับในส่วนของ การทดสอบบินไกลนะครับทดสอบบินไกล ในส่วนของเส้นทางแต่ละเส้นทางนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะ ว่าจะลงจอดตรงจุดหรือไม่นะ โอเค มีลมนะครับเพื่อนๆมีลมพัดนะ โอเค ถึงบ้านถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับเพื่อนๆ โอเค ถึงบ้านถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับเพื่อนๆ ถือว่าไปได้ไกลอยู่นะครับในส่วนของการทดสอบนะครับทดสอบบินไกลนะครับในส่วนของเส้นทางนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับอย่าให้มีข้อจำกัดของการบินนะครับว่าต้องไปได้ไกลเท่านั้นเท่านี้นะครับในส่วนของการบินแต่ละสถานที่เพื่อนๆต้องไป ศึกษานะครับในส่วนของเส้นทางนะครับ นี่นะครับ สวยใสนะครับ นิ่งๆเลยนะครับ ในส่วนของ DJI mini 3 นะครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกนะครับอีกรุ่นนะครับที่ จะขยับรุ่นนะในส่วนของเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการนะครับโดรนถ่ายภาพนะครับ มุมสูงนะครับ ถือว่าใช้งานได้ ดีนะครับ ที่น่าใช้นะครับในส่วนของ กลุ่มเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการนำไปรีวิวนะหรือว่าถ่ายภาพมุมสูงนะครับ รีวิวสถานที่ต่างๆนะถือว่าไม่ควรพลาดนะครับ ก่อนจากการคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ